เป็นอะไรที่ น่าแปลกใจมากนะ ผลการตรวจร่างกายก็อย่างที่เห็นนะ ค่าของคอเลสเตอรอลนะ สูงถึง สองร้อย ห้าสิบห้า นะ มันเป็นเรื่องที่ฉงนงุนงงสำหรับใครหลายๆคนที่ ได้ออกกำลังกายเป็นประจำนะ กับเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายนะ ก็ วันนี้ได้ไปตรวจร่างกายนะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะ อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ ผลการตรวจร่างกายก็อย่างที่เห็นนะ มีหลายใบนะ ก็ผลก็อย่างอื่นก็ปกตินะ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ อ่า ผมขอปิดตรง ตรงนี้ไว้นะ อ่า ส่วนที่น่าแปลกใจก็คือ ค่าของคอเลสเตอรอลนะ สูงถึง สองร้อย ห้าสิบห้า นะ แล้วก็ ค่าของ อ่า Creatinine นะ หรือว่าค่าไตนะ สูงถึง หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะ อ่า ก็ผลปรากฏว่า high นะ ซึ่ง active ขึ้นมานะ สำหรับ คนที่ออกกำลังกายประจำนะ คุณอย่าคิดว่า ร่างกายของคุณ สามารถขับ ไขมันอะไรพวกนี้ หรือว่าเกลือได้แบบวิเศษมหัศจรรย์นะ พึงระลึกไว้ดีๆนะ สิ่งที่ ผมทำประจำนะ พฤติกรรมที่ ไม่น่าทำคือผมกินไก่ทอดทุกวันนะ ทุกเช้านะ แล้วก็ อาหารที่มันพวกขาหมู พวก หมูทอดกระเทียมที่มีแต่มันหมูเพื่อเพิ่มไขมันนะ ผมรู้สึกว่าผมผอมเกินไปนะ ผมก็เลย กิน กินไขมันเข้าไปนะซะเยอะเลยนะ นะ ก็สำหรับใครที่ อยากจะเพิ่มน้ำหนักก็ลองหาวิธีอื่นนะ อย่าไป กินพวก อะไรที่มันเค็มๆมันๆนะ มันจะส่งผลเสียต่อร่างกายนะ ซึ่ง เป็นประจำที่ผมออกกำลังกายนะ อย่างเช่นวิ่งหรือว่ากีฬา extreme ขี่ม้าอะไรต่างๆนะ คุณจะคิดว่าร่างกายคุณวิเศษมหัศจรรย์ที่สุดนะ ต้องพึงระลึกเสมอไว้นะว่าร่างกายของเรานี่คือ อาจจะสะสมนะ แล้วก็ส่งผลต่อ ระบบภายในนะ คุณคุณหมอก็แนะนำให้ งดเค็ม งดมัน แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะ แล้วก็วันที่สี่พฤศจิกาก็จะได้กลับไปตรวจอีกนะ ก็ลองมาดูผลว่า คอเลสเตอรอลจะลดลงหรือเปล่า ค่าไตจะดีขึ้นไหม โอเคนะ ฝากไว้ด้วย